ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็วันนี้ครูมาสอน ไม่ใช่มาสอนดิ มาติวแนวข้อสอบรายวิชาภาษาจีนนะครับ ปลายภาคครับ ข้อสอบภาษาจีนของครูออกทั้งหมด 4 ตอนนะครับ ตอนที่ 1 ก็คือให้นักเรียนเขียนความหมายของพินอินที่เราซื้อนะครับกำหนดมาให้นะครับ ไปดูว่าแนวข้อสอบมันเป็นยังไงบ้าง อย่างเช่นคำแรกชิงเวินนะครับชิงเวินแปลว่า ขอถาม ต่อไปนะครับเซียนจ้ายเซียนจ้ายแปลว่า ตอนนี้หรือขณะนี้ก็ได้ ต่อไปสือโฮสือโฮแปลว่า เวลานะครับ ต่อไปเฉินมาแปลว่า อะไรคำนี้ง่ายสุดแล้วนะครับคำว่าเฉินมาต่อไปคำว่าจั่วจั่วแปลว่าทำตัวอย่างอย่างเช่น แต่งประโยคนี่จั่วเฉินมาใส่ question mark ให้มันด้วยนี่จั่วเฉินมาคุณทำอะไรใช่ไหมครับ ต่อไปสร้างเคอแปลว่า เข้าเรียน เมื่อสร้างเคอแล้วมันก็ต้องเสียเคอเสียเคอแปลว่า เลิกเรียน ต่อไปชื่อฟ่านแปลว่าชื่อแปลว่ากินฟ่านแปลว่า ข้าวชื่อฟ่าน กินข้าว ต่อไปข้านเตี้ยนชื่อข้านแปลว่า ดู เตี้ยนชื่อแปลว่า ทีวีข้านเตี้ยนชื่อ ต่อไปเจิ้งจ้ายนักเรียนเพิ่งแต่งประโยคไป เจิ้งจ้ายแปลว่ากำลังใช่ไหมอย่างเช่นแต่งประโยคได้ว่า วออ๋อวอวอผิดผิดผิดวอเจิ้งจ้ายชื่อฟั่นเออฉันกำลังกินข้าว ฉันกำลังกินข้าว ต่อไปห่าวเตอห่าวเตอแปลว่าโอเคจีเตียนแปลว่าจีแปลว่ากี่เตียนแปลว่าโมงจีเตียนแปลว่ากี่โมงนะครับ ต่อไป ตอนที่2อันนี้เรียงประโยคต่อไปนี้ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ เราซื้อก็กำหนดมาให้แต่ละข้อว่ามีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง ยังไม่ได้เรียงมานะ นักเรียนต้องเรียงให้เราซื้อนะครับ อย่างเช่นอันแรกมีคำว่าเจิ้งจ้าย เราเพิ่งแปลไปใช่ไหมเจิ้งจ้ายแปลว่ากำลังยังไงคำว่าเจิ้งจ้าย แปลว่ากำลัง มีคำว่าวอ วอแปลว่า ฉัน ต่อไป看电视แปลว่าดูทีวี ฉะนั้นการเรียงประโยคในภาษาจีนเรียงกันแบบง่ายๆเลยนะครับนักเรียน ก็คือเราหาประธานก่อน วอใช่ไหม ฉันตามด้วยกำลังกริยา เจิ้งจ้าย ข้าน เตี้ยน ขออภัยในลายมือไม่สวยนะครับ ข้านเตี้ยนชื่อใส่จุดให้มันด้วย ภาษาจีนไม่มีจุดเฉยๆนะ ต้องวงกลมให้มัน ต่อไป เราซื้อมาแนะนำอ้าวข้อ 2 นักเรียนดูนะครับว่าตัวไหนคือประธาน นี่ใช่ไหมนี่แปลว่าคุณ เอาดูแปลความหมายก่อนนี่ เจิ้งใจแปลว่ากำลัง จั่วแปลว่าทำ什么แปลว่าอะไรใช่ไหมฉะนั้นการเรียงประโยคเราต้องเอาใส่อะไรขึ้นก่อน นี่ เจิ้งจ้ายจั่ว什么ใส่อันนี้ให้มันด้วย บอกว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ อย่างนี้จะมีประธานขึ้นหมดเลยนะครับนักเรียน มีคำว่าซุยเจียวเนี่ยเราซื้อแปลให้นอนแปลว่านอน นะครับ的时候เราเพิ่งเรียนไปแปลว่าเมื่อใช่ไหม เมื่อหรือตอนที่เราแต่งประโยคไป โอเค อันนี้ผ่านนะครับนักเรียน ต่อไปมาดูข้อ ต่อไป ต่อไปอันนี้ให้นักเรียนตอบคำถามเป็นภาษาจีน คำถามนี้ไม่ยากนะครับนักเรียน อย่างเช่นอันแรกเซียนจ้ายตอนนี้จีเตียนแปลว่ากี่โมงเลอแปลว่าแล้ว มันถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเซียนจ้าย ตอนนี้ จีเตียน กี่โมงเลอแปลว่า แล้วฉะนั้นถ้าคำถามนี้ขึ้นต้นด้วยเซียนจ้าย มันถามตอนนี้คำตอบมันก็ต้องตอบว่าเซียนจ้ายเหมือนกัน เซียนจ้าย อาป้าเตียน ป้าเตียนเหรอตอนนี้8 โมงแล้ว ต่อไป มีคำว่านีเมยเทียน เมยเทียนเข้ามาขยายอีกแล้ว เมยเทียนแปลว่าทุกวัน 几点 คือกี่โมง 起床 แปลว่าตื่นนอน อ้าว 你每天几点起床 แปลว่าคุณทุกวันตื่นนอนกี่โมง หรือว่าทุกวันคุณตื่นนอนกี่โมง ใช่ไหม ฉะนั้นมันถาม每天你每天 เราต้องตอบว่า 我每天 ถาม你 ตอบ 我我每天3点6点ก็ได้ 起床นะครับ ต่อไป 你的爸爸你的爸爸爸爸แปลว่าพ่อใช่ไหมคำว่า的ในที่นี้แปลว่าของ你的爸爸แปลว่าพ่อ ของ คุณนี่ใช่ไหมเวลาแปลเราต้องแปลกลับกัน พ่อของคุณ几点กี่โมง去上班คำว่า上班แปลว่าทำงาน去ตัวนี้แปลว่าไปฉะนั้นถาม你เหมือนเดิม ถาม你เราต้องตอบวอเหมือนกันวอป้าป้าวอเตอร์ป้าป่าก็ได้ 我的爸爸อันนี้ใส่เวลา去บอกว่าไป ไปไหน 上班จุดให้มัน โอเค เอาล่างคงจะได้เนาะเนี่ย八点的时候เมื่อตอน8โมง你正在做什么คุณกำลังทำอะไรอยู่ท่านั้นเราตอบเราก็ตอบว่า八点的时候我正在吃饭อะไรเงี้ย晚上แปลว่าตอนเย็น ตอนเย็น ตอนเย็นตอน4ทุ่ม的时候เมื่อ หรือว่าตอน คุณกำลังทำอะไรแล้วก็บอกว่าฉันกำลังเข้านอนก็ได้睡觉นั่นเลยก็ย้อนกลับมาดูที่หน้าข้อสอบหน้าแรกนะครับมันจะมีบอก ต่อไปอันนี้ ตอนที่ 4 นะครับ เลือกอักษร A B C D E E ไม่มีเนาะก็ให้นักเรียนเอาพวกเนี้ยนักเรียนดูความอ่านภาษาจีนข้างหน้า แล้วเอาเลือกตัวอักษรพวกเนี้ย A B C D พวกเนี้ยไปวางไว้ ว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรอย่างเช่นวอแปลว่าฉันใช่ไหมเราไปดูในข้างหลังว่าอันไหนมีคำว่าฉันบ้าง我八点去上班ฉันไปทำงานตอน ว่าไงค่อยว่ากันโอเคแค่นี้นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำข้อสอบของครูได้ ขอให้โชคดีทุกคนครับ บ๊ายบาย